กล่าวสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักนะคะ พบกับคำนางในช่องคำนางนิยายเสียง วันนี้พบกับคำนางที่จะมาอ่านนิยายให้ทุกคนได้รับฟังกัน ซึ่งนิยายเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นต้องฝากติดตาม รับฟังเนื้อหาให้จบเลยนะคะ จะเป็นตอนๆไปนะคะ ฝากด้วยแล้วกัน ยังไงแล้วถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยแล้วกันนะคะ เราไปฟังนิยายกันเลยค่ะ
นิยายเรื่องทาสรักจอมเถื่อน ตอนที่ 12.1 ชื่อตอนว่า อ้อมกอดปลอบโยน เขาเป็นยังไงบ้างพันโก จันฉายกระซิบถามมือขวาของเชอเรน เมื่อก้าวออกมาจากห้องนอนส่วนตัวของเธอ ทันทีที่อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่เรียบร้อย หลังจากที่จอร์เจียเสียชีวิต เชอเรนก็สั่งให้พันโกติดต่อโบสถ์และหาที่ดินสำหรับฝังศพผู้เป็นแม่ในกรุงโรมให้เรียบร้อย จากนั้นทั้งหมดก็ตรงเข้าสู่ที่พักซึ่งเป็นวิลล่าไม่ไกลจากโบสถ์นัก แย่ครับ ผมไม่เคยเห็นคุณเชอเรนเป็นแบบนี้มาก่อน สายตาของพันโกมองไปยังแผ่นหลังของผู้เป็นนายที่เคยตั้งตรงและแข็งแกร่งดุจดั่งหินผา แต่ตอนนี้มันกลับลู่ลงแม้เพียงเล็กน้อย แต่เขาก็รู้สึกห่วงใย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าภายในจิตใจของผู้เป็นนายนั้นหม่นหมองเพียงใด พันโกไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวฉันดูแลเขาเอง ไม่รู้เพราะเหตุใดจันฉายถึงได้ขันอาสา แต่เธอก็ไม่อาจทนเห็นเชอรีนอยู่ในสภาพห่อเหี่ยวเช่นนี้ได้ และที่สำคัญตลอดทั้งวันที่เกิดเรื่องราวมากมาย จนพันโกแทบไม่ได้พักผ่อน ซึ่งเจ้าตัวก็คงรู้ว่าพรุ่งนี้ตนเองมีภาระหนัก และต้องเป็นเรี่ยวแรงสำคัญสำหรับพิธีการในวันรุ่งขึ้น เขาจึงไม่อิดออดกับข้อเสนอของเธอ ตัดสินใจก้มศีรษะให้แทนคำขอบคุณ ผมฝากด้วยนะครับ เจ้านายยังไม่ทำอะไรเลย นอกจากนั่งอยู่แบบนั้น ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะลองคุยกับเขาเอง พันโกไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้มีเรื่องมากมายที่ต้องทำ ขอบคุณครับ พันโกเอ่ยด้วยความจริงใจ บ้านพักหลังนี้เขาได้ตรวจสอบระบบความปลอดภัยทุกซอกทุกมุมแล้ว ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้านาย ก็คงมีแต่หญิงสาวคนนี้เท่านั้น แต่หลังจากที่เขากับเจ้านายได้ข้อสรุปตั้งแต่ก่อนเดินทางมาเนเบิล เขาก็คิดว่าไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับตัวเธออีกแล้ว พอพันโกแยกตัวไปยังส่วนที่พักของตนเอง นั่นคือห้องที่แยกออกไปอีกส่วนของตัวบ้าน แต่ก็ไม่ไกลจนทำให้เกิดความกังวล จันฉายก็ก้าวเท้าอย่างแผ่วเบา มายืนอยู่เบื้องหลังของคนที่ยังนั่งคอตกอยู่ในห้องรับแขก ซึ่งสามารถมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าผ่านกระจกได้อย่างชัดเจน ผมคิดมาตลอดว่า ถูกเธอทิ้ง แต่ความจริงเป็นผมต่างหากที่ทิ้งเธอ น้ำเสียงแหบพร่าดังระดับกระซิบของเชอเรนทำให้จันฉายตัดสินใจนั่งลงบนพนักวางแขนของโซฟาโอบแขนรอบบ่าแกร่งที่สะท้านเล็กน้อยด้วยความรู้สึกอยากแบ่งปันความทุกข์จากใจของเขา คุณไม่ควรโทษตัวเอง แล้วผมควรจะโทษใครล่ะ โชคชะตางั้นเหรอ ผมไม่เคยเชื่อว่ามันมีอยู่จริงลูน่า น้ำเสียงแข็งกร้าวแต่แฝงไปด้วยอารมณ์ตัดพ้อของเขาไม่ได้ทำให้จันฉายหวั่นเกรงเหมือนเมื่อก่อน เธอโอบกอดเขาไว้ ใบหน้างามโน้มลงไปซบบนแผ่นหลังแก่ง ส่งผ่านคำปลอบโยนเป็นสัมผัสอ่อนหวาน โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจ เราควรจะเกลียดเขาให้มาก หญิงสาวพยายามย้ำเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่หัวใจมันไม่เคยรักดี ความรู้สึกในใจสั่นไหวเป็นแรงขับให้เธอไม่อยากผลักห่างจากเขาตอนนี้ ฉันก็ไม่เคยเชื่อโชคชะตาเหมือนกัน ก่อนที่จะได้เจอคุณ บางทีมันคงไม่เกี่ยวกับว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อ มันเกี่ยวกับตรงนี้มากกว่า จันฉายพูดพลางพร้อมกับเอานิ้วจิ้มไปตรงที่เนื้ออกด้านซ้ายของเชอเรนที่มีรอยสักรูปหัวกะโหลกอยู่ตรงนั้น เพื่อสื่อให้เขารู้ว่าหัวใจต่างหากที่นำพาทุกอย่าง เพราะถ้าหัวใจคุณไม่คิดออกตามหาเธอ คุณก็ไม่มีวันที่จะได้พบเช่นเดียวกับจอร์เจียที่ยอมมองดูคุณอยู่ในที่ห่างๆ เพราะหัวใจเธอบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอจะมอบให้กับคุณ การตายของเธอมันเกิดขึ้นเพราะโรคร้าย ไม่ใช่เพราะคุณนะเชอเรน ผมแค่คิดว่าถ้าผมอยู่กับเธอ เธอจะไม่ป่วย อาจจะใช่และไม่ใช่ ฉันบอกไม่ได้ แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องตายไม่ใช่หรอ จันฉายบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนนุ่ม ใบหน้าเศร้าหมองลงทันที เมื่อคิดว่าไม่แน่วันไหนไอ้สารเลวนั้นคิดว่าเธอไร้ประโยชน์มันคงลงมือฆ่าเธออย่างไม่ลังเล ไม่ว่าฉันหรือคุณก็ต้องมีวันนั้น เชอเรนขยับตัวแกะมือบางที่โอบรอบบ่าของเขาออกเมื่อได้ยินน้ำเสียงสั่นไหวของจันฉาย คำพูดของเธอทำให้เขาได้คิด อารมณ์หม่นหมองคลายลงอย่างน่าอัศจรรย์ คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่าในเมื่อไม่เคยเจอ ไม่เคยผูกพัน แล้วทำไมถึงได้รู้สึกเศร้าเพียงเพราะผู้ให้กำเนิดจากไป แต่สำหรับเขาผู้ที่โหยหาความอบอุ่น และอ้อมกอดผู้เป็นแม่มาตลอด เขามักจะเหม่อลอยยามเห็นเพื่อนอยู่ในโรงเรียน หรือในมหาลัยที่มีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้า แม้ในขณะนั้นจะมีพ่อ แต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดเพราะถูกแยกอยู่บ้านคนละหลัง นานครั้งถึงจะได้พบเจอ ข้ารับใช้ในบ้านยังรู้สึกใกล้ชิดมากกว่าผู้ให้กำเนิดเสียด้วยซ้ำ เขาจึงคิดและวาดฝันตลอดว่าหากได้อยู่กับแม่ เขาคงจะมีความสุขมาก ซึ่งความคิดนั้นก็ทำให้เขาฝันอยู่ตลอดว่าจะต้องได้พบแม่ในสักวัน และวันนี้ก็มาถึง แต่น่าเสียดายที่เขายังไม่ทันได้ทำหน้าที่ของลูก แม่ก็จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แล้วทิ้งประโยคหนึ่งไว้ให้เขาต้องจดจำ ไม่เป็นไรนะลูกรัก แม่จะไม่เป็นไร แม่แค่อยากบอกลูกว่า แม้ความรักมันจะจับต้องไม่ได้เหมือนเงินตรา แต่มันก็มีคุณค่าเหมาะที่จะไขว่คว้าไว้หากลูกต้องการ อย่าได้เดินตามรอยของพ่อนะลูกเชอเลน ยามคิดถึงคำพูดของผู้เป็นแม่ สายตาของจอมเถื่อนแห่งมากิเดสก็จับจ้องอยู่ที่ใบหน้างามของจันฉายอย่างพินิจ สำหรับผู้หญิงที่เขาคิดว่าอย่างมากก็คงเป็นได้แค่อสรพิษน้อยที่หลงเข้ามาอยู่บนลานที่สัตว์ป่ากำลังฟาดฟันกันอยู่เราอาจจะโดนเหยียบตายได้ แต่นับวันพิษในตัวเธอกลับกำลังซึมผ่านเข้ามาในตัวผสมกับเลือด ไหลเวียนเข้าสู่หัวใจเขาทีละนิด เรากำลังถูกพิษอย่างนั้นเหรอ ริมฝีปากยักได้รูปของเชอเลนบิดโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม แม้จะยังดูไม่สดชื่นนัก แต่นั่นก็ทำให้จันฉายรู้สึกได้ว่าเขาเริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แม่จำเลยตัวน้อยกำลังพูดปลอบใจผมหรือว่ากำลังกลัวผมกันแน่หึ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ฉันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเท่านั้นแหละ เมื่อมนต์ขลังของความเศร้ารอบกายถูกตีแตก คนที่อุตริคิดโอบกอดปลอบโยนจอมเถื่อนก็ถึงคราวต้องขยับหนี เพราะในตาสีน้ำตาลทองนั้นเข้มลึกขึ้นยามรวบตัวเธอลงจากพนักพิงแขนของโซฟา แล้วลอยไปตั้งลงบนตักแกร่ง จะทำอะไร ปล่อยนะ นี่มันดึกแล้ว ถ้าจะให้ดีคุณควรรีบลุกไปอาบน้ำอาบท่า พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า จันฉายเห็นว่าท่าไม่ดีเมื่ออ้อมแขนแกร่งนั้นกักตัวไว้อย่างแน่นหนาจึงรีบผลักไส และหัวใจดวงน้อยก็สั่นรัวทันทีที่จอมเถื่อนเกยคางไว้ที่ไหล่พร้อมกระซิบเสียงทุ้ม เมื่อรับเป็นคนปลอบผมแล้วก็ทำให้จบๆสิ ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หญิงสาวปฏิเสธเสียงแผ่วเผลอเอียงตัวหันไปตวัดตามองแล้วก็ชะงัก หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกเท่าทวีคูณ ริมฝีปากอิ่มสั่นระริกด้วยความหวาดหวั่น ปล่อย จูบปอบผมหน่อยจะได้ไหม น้ำเสียงทุ่มพร่าในตาสีน้ำตาลทองที่ดูเข้มลึกขณะจ้องสบตากับเธออย่างเว้าวอนผสมกับความหมองเศร้าส่งผลให้ร่างเล็กที่พยายามดิ้นหนีจากตาแกร่งเมื่อคู่ชะงักงันสายตาคู่คมนั้นกำลังทำให้เธอหลงลืมไปว่า เขาคือคนที่เธอต้องฆ่าไม่ใช่คนที่เธอต้องรัก ฉัน เชอเรนขบเนื้อบริเวณลำคอเธอเป็นการหยอกล้อ มันไม่เจ็บแต่มันทำให้ร่างกายของเธอสั่นเยือก จะขยับหนีแขนขากลับไม่มีเรี่ยวแรงอย่างกระทันหัน ร่างเล็กพยายามเบียดหนีสัมผัสของเขาพร้อมกับใช้มือที่สั่นเทาผลักศีรษะ หนักอึ้งที่ซุกอยู่ตรงซอกคอให้ออกห่างเท่าที่จะทำได้ อย่าค่ะ มีหรือคำห้ามปรามของเธอจะได้ผล เชอเรนจับร่างของเธอหมุนให้หันหน้าเข้าหามือแกร่งข้างหนึ่งซ้อนท้ายทอยเธอไว้ มุมปากยักขึ้นเป็นรอยยิ้มออดอ้อนเมื่อเห็นแววตาสีอ่อนของเธอทรงแววสับสนในตัวเอง และเขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป สัญชาตญาณของนักล่า คลางกระหึ่มยินดียามประกบแนบริมฝีปากอิ่มที่หวานจับใจ จันฉายคางแผ่วการเริ่มต้นที่อ่อนหวานไม่ต่างจากเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ไฟในกายโหมกระหึ่มขึ้น ยามเขาหักหานเธอยังไม่อาจหาญสู้ครั้งแล้วครั้งเล่ายังไม่เคยหลุดจากปากเหวที่เรียกว่าแรงพิศวาส แล้วในยามที่มีแต่คำเว้าวอนออดอ้อนมาพร้อมกับทุกสัมผัส มีหรือที่เธอจะหลีกพ้น กายสาวร้อนเร่ายามมือแก่งสอดลึกเข้าไปใต้ชุดนอนเนื้อบางลูบไล้ตั้งแต่โคนขาขึ้นไปถึงความอวบหยุ่น ที่เคร่งครัดอัดแน่น ปลายยอดชูชันตอบรับยามถูกเขาเค้นขึงอย่างไม่ปราณี จุมพิษหวานล้ำเลิศทวีความร้อนแรง เรียวปากรู้สึกราวกับกำลังมอดไหม้ เขาบดเบียดขบเม้นปลายลิ้นอุ่นร้อน จะซอกซ้อนเข้าหาความหวานล้ำในโพรงปาก เสียงหอบหายใจของทั้งคู่ดังประสานกัน เช่นเดียวกับเสียงครางแผ่ว เรียวแขนเล็กที่ตกอยู่ข้างตัวก่อนหน้านี้เลื่อนขึ้นลูบไล้สัมผัสกายแกร่งโดยไม่รู้ตัว กอดผม รักผม รูน่า เชอเรนกระชิบชิดริมฝีปากที่กำลังเผยอรับเอาอากาศของร่างเล็ก ใบหน้างามแดงก่ำ ในตาหรี่ปรือยามจ้องสบตากัน มือแกร่งจับชายชุดของเธอขึ้น ส่งคำอ้อนวอนผ่านสายตา ราวกับถูกเขาร่ายมนต์จันฉายยอมยกเรียวแขนขึ้น ปล่อยให้เขาถอดชุดนอนออกจากตัว ตามด้วยชุดชั้นในรูปไม้เนื้อบาง ความอวบหยุ่นกลมกลึงถูกมือเล็กปกปิดไว้แต่มันไม่อาจทำให้แรงพิศวาสที่ถาโถมเข้าใส่จอมเถื่อนลดลงสักนิด เพราะยิ่งปกปิดยิ่งเย้ายวน พระจันทร์สองดวงนั้นอวบใหญ่เกินกว่ามือเล็กจะปิดบังได้มิด คุณสวยมาก รู้ไหม จอมเถื่อนยิ้มหวานให้จำเลยสาว ใช้ปลายนิ้วไล่อย่างแผ่วเบาที่เรียวปากของเธอ แม่บอกว่าคุณเป็นคนดี ผมคิดว่าคุณคงยินดีจะช่วยผม จำเลยตัวน้อย ไม่มีคำตอบจากจำเลยสาว เธอจะไม่หาคำตอบให้กับตัวเองอีกแล้ว ว่าเพราะเหตุใด เธอจึงได้กระหาย อยากที่จะสัมผัสกายแกร่งตรงหน้า นิ้วเรียวเล็กสั่นไหวยามเปิดเปลือยอกตนเองแล้วยื่นมือสัมผัสเขา ลากปลายนิ้วไปที่แผ่นอกแกร่งที่กำลังเต้นกระหน่ำ พันโกบอกคุณยังไม่อาบน้ำ ถ้างั้นคุณก็ควรจะอาบให้ผม เชอเรนกระซิบเสียงพร่า ช้อนร่างเล็กขึ้นในวงแขน แล้วก็ก้าวตรงไปยังห้องน้ำภายในห้องนอนใหญ่อย่างรวดเร็ว เขาปล่อยให้เธอยืนหน้าอ่างล้างหน้า ใบหน้างามแดงก่ำเช่นเดียวกับกายสาวที่มีเพียงพริตตี้ตัวน้อยปกปิดท่อนล่างไว้ แล้วเขาก็ถึงกับกลั้นหายใจ และบังคับตัวเองไม่ให้โดดเข้าตะครุบร่างยั่วใจตรงหน้า เมื่อหญิงสาวก้าวเข้าหา กายแกร่งสั่นสะท้านรอคอย จันฉายพยายามระงับความเขินอาย เธอไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อีกแล้ว และมีเพียงชายคนเดียวที่แตะต้องเธอ ซึ่งเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้า นิ้วเรียวเล็กสั่นไหวยามยื่นไปวางบนแผ่นอกแกร่ง ก่อนจะเริ่มแกะกระดุมเสื้อเชิ้ตของเขาออกทีละเม็ด กายแกร่งสะท้านส่งเสียงครางกระหึ่มและสบถอยู่ในอก เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการปล่อยให้จำเลยสาวปลดกระดุมเสื้อให้จะทรมานได้ขนาดนี้ อยากรู้ไหมคะ ว่าฉันชอบอะไรบนตัวคุณที่สุดเชอเรน เสียงหวานเอ่ยถามแผ่วพร่าตามแรงอารมณ์ ซึ่งชายหนุ่มไม่จำเป็นต้องเดาคำตอบ เขารับรู้จากสัมผัสแผ่วเบาของริมฝีปากอิ่มที่แนบลงบนรอยสักรูปหัวกะโหลก รอยสักตรงนี้ไง มันชอบยิ้มและหัวเราะเยาะเวลาที่ฉันมองมันทุกครั้ง กิริยาแบบนั้นมันทำให้คุณชอบไม่ได้เหรอลูน่า <laughs> ได้สิ เพราะปกติคุณไม่เคยยิ้มให้ฉัน ชอบว่าฉันเป็นอสรพิษและคุณเกลียด เชอเรนไม่ปล่อยให้หญิงสาวได้พูดจบ เขาบดริมฝีปากจิ้มลิ้มนั้นแนบสนิท บดเบียดขบเม้นก่อนจะซอกซอนหาความหวานล้ำอย่างตะกะตะกราม จนร่างเล็กอ่อนเป็นขี้ผึ้งลนไฟ ก่อนเขาจะรีบผลักห่างแล้วถอดเสื้อผ้าตนเอง จนเหลือแต่กายที่เปลือยเปล่า แล้วดึงเธอกลับเข้ามากอด มอบจูมพิษให้ครั้งแล้วครั้งเล่า มือแกร่งประคองบั้นท้ายงอนงาม แล้วยกขึ้นวางบนเคาน์เตอร์ จัดการรูดพริตตี้ของเธอออกจากเรียวขาอย่างชำนาญ เชเลน เสียงครางที่เล็ดลอดออกมาส่งแรงกระตุ้นให้ความต้องการของจอมเถื่อนแทบล้นทะลัก มือแกร่งล้มเล้าสัมผัสผิวเนื้อนวลเนียนไปทั่วร่างเล็ก บิดเร้าด้วยความรันจวน ก่อนจะรับรู้ถึงความแกร่งร้อนที่แทรกลึกใบหน้างาม บิดเบ้ด้วยความอึดอัดคับแน่น รู้สึกดีทุกครั้งที่มีคุณ ลูน่า คุณกำลังแพร่เชื้อร้ายให้ผม ฉันไม่ จันชัยเม้นริมฝีปากสะกดกั้นเสียหน้าอาย กายร้อนรุ่ม ดังโดนไฟสุม แอนยันหลังโค้งงอ วงแขนเรียวเล็ก โอบรอบลำคอแกร่งไว้แน่น ยามที่เขาขับเคลื่อนเข้าหา มองผมลูน่า และจำไว้ จะมีแค่ผมเท่านั้นที่ทำอย่างนี้กับคุณได้ <laughs> ฉัน ในตาสองคู่ที่ดูคมลึกกว่าปกติตามแรงอารมณ์ปรารถนา สบกันนิ่งนานราวกับนั้นคือการตอบรับพันสัญญาที่เขาได้เอ่ย ขณะประสานร่างกายกับเธอ และจังหวะบรรเลงก็เร่าร้อนขึ้นหนักหน่วงขึ้น จันฉายไม่อาจปฏิเสธสิ่งที่เธอเริ่มต้นไว้ การเดินเข้าไปใกล้เขาเหมือนเดินเข้าหากับดักหัวใจ หวังว่าพอผ่านพ้นเรื่องของจอร์เจียไปแล้ว เธอจะพร้อมเผชิญกับความจริง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เขาจะเชื่อเธอหรือไม่ เธอก็จะทำมัน ฉันรักคุณ เชอเรน แม้นว่าอยากจะเกลียดแค่ไหน หญิงสาวยอมรับกับตัวเองในใจ เรียวแขนเล็กโอบกระชับลำคอแกร่ง ปล่อยกายปล่อยใจไปกับการขับเคลื่อนที่จอมเถื่อนส่งผ่านเข้าหาครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งเขานำพาไปถึงจุดสุดยอดของท้องฟ้า แล้วชักนำเธอกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง จบตอนที่ 12.1 อ้อมกอดปลอบโยน ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ 12.2 ที่ทุกท่านจะได้ฟังต่อไปว่าเรื่องราวของจอมเถื่อนและรูน่าจะเป็นยังไง กราบขอบพระคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ ผิดพลาดประการใดผู้อ่านต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังนิยายที่คำนางอ่านจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบนะคะ หากผิดพลาดประการใดผู้อ่านต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ